你的光驱散所有寒夜，我甘愿为你牵动所有思念，所有的梦都为你赴约，因为是
<laughs> เซอร์ไพรส์ไหม
所不能的你，
เร็วๆ เช็ดก่อน
你是我跨越千里追逐心动的勇气，因为是你，梦的尽头是
เช็ดแล้วส่งให้ฉันนะ พรุ่งนี้ฉันจะไปอวดที่บริษัท อย่าโกรธสิ
你是
แหวนแต่งงานเป็นคู่ วงนั้นนายซื้อ แล้วก็ต้องใส่ทุกวัน วงนี้ก็ใส่ในงานแต่ง ที่นายซื้อมันเปลืองเกินไป
无所不能
ราคาเท่าไหร่
บอกนายไม่ได้อยู่แล้ว
穿过时间，只为重逢的唯一，
กุ้ยเสี่ยว
是你，梦的尽头都是你。
ก็ซื้อมาแล้วเนอะ
也许我这一生，等到破晓与你相遇，
ฉันไม่อยากให้น้อยเนื้อต่ำใจ
你是我全部的
เอาอะไรก็ต้องดีที่สุด พวกเราต้องแต่งงานกันอย่างสง่าผ่าเผย นายไม่สนเรื่องพวกนี้ แต่ว่ามีหลายคนที่ไร้รสนิยมจับจ้องอยู่แต่จุดนี้ ฉันไม่อยากให้คนอื่นนินทานายลับหลัง ยังไงก็ไม่ยอมให้นายเสียหน้าหรอก
แหวนฉันซื้อได้
นายยังต้องใช้หนี้นะ
ใส่ไว้ก่อน ไว้จะซื้อวงใหญ่กว่านี้ให้ จะจูบไหม
จูบสิ จูบ
ไม่อายเลย
<laughs> กลัวอะไร ฉันไม่ใช่ดารา ไม่มีใครรู้จัก
กลับบ้านค่อยว่ากัน
อืม